เด็กกับประตูล้อเหล็กบานเลื่อนใหญ่ๆอ่ะอ่าเวลาให้เด็กไปเปิดประตูคนเดียวแล้วประตูนั้นมันไม่มีตัว safety ไม่มีตัวล็อก
ครับ
ระวังจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ดีดูเด็กน้อยเอาภาพขึ้นเต็มเลยก็ได้นะคะน้องเดินไปแล้วน้องไปเปิดประตูประตูที่เป็นล้อเลื่อน
มันใหญ่มากเลยนะคุณตาล
อ่า น้องตัวนิดนึงประตูท่วมหัวเลยอ่ะน้องก็ผลักผลักแบบออกแรงเหวี่ยงอ่ะแบบเอ้ยเปิดให้มันเต็มแรงไปเลย ปึ้ง ปรากฏว่าประตูอะค่ะ มันเอียงลงมามันหลุดจากรางเลื่อนตัวล้อนะคะตอนที่น้องเดินไปเนี่ย คือน้องพยายามไปผลักดันประตูให้กลับเข้ารางเลื่อนเหมือนเดิมแต่มันเหมือนจะไม่สำเร็จไปไปประตูเนี่ยมันก็เลยโครมลงมาโดนช่วงศีรษะน้องไปนั่งที่พื้นแล้วเนี่ยลุกมาไม่ได้เพราะว่าขาโดนประตูทับ ประตูโปร่งๆนั่นแหละแต่ทับตรงขาน้องน้องพยายามดึงตัวเองออกมาอยู่หลายครั้งเลยนะคะกระชากกระชากดูไม่มีใครเห็นไม่มีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ตรงนั้นเลย
โอ้โฮ คือพยายามจะตะเกียกตะกายเอา
นี่อึ้ง
เอาชีวิตรอด คือยังดีว่าโดนแค่ขานะ
คือน้องพยายามหลบถอยหลังอะค่ะแล้วก็ทับขาดึงดึงดึงอยู่นานจนดึงออกมาได้เดินกระเพกกระเพกกลับไปขอความช่วยเหลือนี่เพิ่งเกิดเมื่อเช้าสิบห้ากันยายนนี่เองนะคะดังนั้นก็เลยเตือนกันอีกครั้งบ้านที่มีประตู
อืม
รางเลื่อนล้อเหล็กอย่างนี้อันตรายจริงๆค่ะกับเด็กๆนะ
อื้อฮือ นี่นะครับ